เรื่องอาการใช้ฟอนต์นะครับเพื่อเปลี่ยนตัวฟอนต์ของตัวอักษรในโปรแกรม Word นะครับก็ ทุกคนน่าจะทำเป็นโดยเบื้องต้นอยู่แล้วก็คือเราสามารถ drag นะครับลากครอบตัว ตัวอักษรที่เราต้องการเปลี่ยนฟอนต์นะฮะหรือถ้าต้องการเปลี่ยนทั้งหมดเนี่ยเราก็จะเลือกทั้งหมดก็ใช้วิธีการกด ใน Mac ก็จะเป็น Command A นะฮะถ้าใน Windows ก็จะเป็น Control A นะฮะกดปุ๊บมันก็เป็นคีย์ลัดที่เราจะเลือกตัวอักษรทั้งหมดในไฟล์เอกสารนั้นนะฮะ จากนั้นก็เราก็เข้ามาที่ ribbon คำสั่งหน้า Home นะครับ แล้วก็ตรงแผงควบคุมตรงนี้ครับ มันก็จะมีตัวที่เป็นฟอนต์ต่างๆนะฮะ อันนี้ฟอนต์ต่างๆเนี่ยที่เราจะเลือกใช้ได้นะครับ มันก็จะเป็นฟอนต์ที่เราดาวน์โหลดลง ไว้ในเครื่องอยู่แล้วนะฮะ เราก็เปลี่ยนตัวนี้เป็นฟอนต์ใดที่ใช้งานได้เลยนะฮะ ก็เลือกไปเลยนะฮะ ซึ่งมันก็จะมีหน้าตาเปลี่ยนไปตามฟอนต์ที่เราดาวน์โหลดไว้นะครับผม แต่ทีนี้ฟอนต์ที่ผมจะแนะนำสำหรับการใช้งานใน เอกสารราชการนะฮะ โดยทั่วไปก็จะมีอยู่ใช้หลักๆก็คือตัวไทยสารบรรณนะฮะ ที่เป็น ที เอช แล้วก็สารบัญนะฮะ New นะครับผมจริงๆแล้วตระกูลไทยสารบรรณเนี่ยมันยังมีอีกหลายชื่อยกตัวอย่างเช่นไทยสารบรรณ พี เอส เค นะครับ แต่ว่า ตัวที่อัปเดตล่าสุดนะฮะ แล้วมันมีการแก้ไขปัญหาของอการมีวรรณยุกต์ การมีตัว สระที่เป็นอยู่ด้านบนอักษรที่บางทีมันอาจจะเยื้องหรือว่าทิศตัวตำแหน่งไม่ถูกต้องนะฮะ ไทยสารบรรณนิวเนี่ยเขาก็จะแก้ไขมาค่อนข้างถูกต้องแล้วนะฮะ ก็แนะนำให้ดาวน์โหลดเป็นใช้เป็นไทยสารบรรณนิวเป็นหลักนะฮะ หน้าตาก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ ทีนี้ ถ้าเกิดว่ามันมันอาจจะมีฟอนต์บางตัวสำหรับพวกงานราชการนะฮะที่เขามีการแก้ไขตัวเลขจากเลขอาราบิกให้กลายเป็นเลขไทยเนี่ยอันนี้ผมไม่ค่อยแนะนำให้ใช้นะครับ เพราะว่าเวลาเราส่งเปลี่ยนเครื่องกันแล้วเนี่ยมันจะมี error ที่เกิดขึ้นนะฮะก็คือในบางเครื่องที่เขาใช้เป็นไทยสารบรรณนิวเนี่ยมันตัวเลขที่เป็นเลขไทยปุ๊บเนี่ยมันก็จะกลายเป็นเลขอาราบิกนะฮะซึ่งมันก็ต้องมานั่งแก้ใหม่ สู้เราพิมพ์เลขไทยให้ถูกต้องตั้งแต่แรกเลยนะฮะแล้วก็ใช้เป็นไทยสารบรรณนิวซึ่งมันเป็นมาตรฐานกว่าก็จะถูกต้องกว่านะฮะแต่ทีนี้สำหรับเครื่องที่ไม่ได้ดาวน์โหลดไม่ได้ install ตัวฟอนต์ตัวนี้ผมก็จะแนะนำให้ search ใน Google ด้วยตัวชื่อฟอนต์เลยนะฮะก็คือไทยสารบรรณนิวอาจจะใช้จากเว็บที่เชื่อถือได้นะฮะไทยสารบรรณนิวมันจะเป็น ฟอนต์ที่ที่เป็น เปิดให้ใช้งานได้นะครับผมก็อย่างเว็บ ฟอนต์ ดอท คอม ตัวนี้ก็โอเคครับเราก็สามารถดาวน์โหลด นี่นะฮะตัวรุ่น หนึ่งจุดสามห้า นะฮะแก้ไขปัญหาใน Microsoft ใน Mac มาแล้วนะครับก็ลงตัวนี้แทนใครที่ไม่ได้อัปเดตล่าสุดอันนี้อัปเดตเมื่อปี หกสิบสอง นะฮะก็ลงตัวนี้ทับลงไปได้นะฮะวิธีการก็คือดาวน์โหลดลงไปที่เครื่องเลยก็คือกดคำสั่งอะไรตามที่เขาให้มานะฮะแล้วก็ดาวน์โหลดลงไปที่เครื่องปุ๊บแล้วก็จะได้ตัว ไฟล์นะฮะ ที่อยู่ในในดาวน์โหลด ถ้าใน Mac ก็ อยู่ในดาวน์โหลดของ Mac นะฮะ ถ้าใน Windows ก็แล้วแต่ที่เราจะเซตตัว location นะครับ แล้วเราก็เราจะได้ตัวโฟลเดอร์มา แล้วก็แตกไฟล์ที่เป็นเป็น zip ออกมานะฮะ ให้เป็นโฟลเดอร์ปกติ เราจะได้ตัวฟอนต์เนี่ย ปกติแล้วฟอนต์มันจะให้มาหลายชุดนะฮะ ชุดที่เป็นตัวอักษรตัวหนา ตัวอักษรหนา แล้วก็เอียง ตัวเอียง แล้วก็ตัวปกตินะครับ ก็ให้ drag เลือกทั้งหมดเลยนะครับผมของตัว ฟอนต์นะฮะ drag เลือกทั้งหมดเลย แล้วก็เอา เปิดตัวสมุดฟอนต์ของมาของเราขึ้นมานะฮะ ถ้าใน Mac เนี่ยมันก็จะเราก็ search บน ตัวระบบ search เลยคำว่าฟอนต์ลงไปนะฮะ มันก็เป็น font book ขึ้นมา ถ้าเป็น Windows มันก็จะมีฟอนต์เหมือนกันก็กด search ได้นะฮะ เป็นสมุดฟอนต์คล้ายๆกันนะฮะ แล้วเราก็ drag ลากตัวเนี้ยเอาไปวางอยู่ในหน้าฟอนต์ทั้งหมด หรือจะจัดหมวดหมู่ให้มันก็ได้ครับ ว่าให้มันอยู่คอลเลกชันแบบไหนก็แล้วแต่ว่าเราจะบริหารจัดการไง แต่ว่าสามารถลากลงไปแล้วมันก็จะทำการ install ซึ่งของผมไม่ได้ทำให้ดูเพราะว่าผม install ไปเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็พอเรา install ปุ๊บเราก็อาจจะเปิดปิดโปรแกรมใหม่ หรือถ้ามันยังไม่ขึ้นก็อาจจะต้อง restart เครื่องใหม่นะครับ ก็พอ restart ปุ๊บมันก็จะมีฟอนต์ใหม่ที่เราติดตั้งมาเนี่ยเพิ่มเข้ามาอยู่ในรายการฟอนต์ตรงนี้นะฮะ นอกเหนือจากไทยสารบรรณมันก็จะมีไทยนิรมิตด้วยนะฮะที่เขานิยมใช้กันนะครับ แล้วก็พวกฟอนต์มาตรฐานนะฮะพวกอังสนาพวกอะไรพวกนี้ก็น่าจะมีติดเครื่องโดยทั่วไปอยู่แล้วนะครับ อันนี้สำหรับภาษาไทยนะฮะถ้าภาษาอังกฤษเนี่ยก็อาจจะขึ้นอยู่กับว่าเราจะใช้งานในบริบทไหนนะฮะถ้าเขามีคู่มือหมายถึงว่าถ้าเราจะไปพิมพ์เพื่อไปใช้ในเอกสารทางทางการอะไรพวกนี้ครับ ส่วนใหญ่เขาจะมีคำแนะนำให้อยู่แล้วว่าให้ใช้ฟอนต์อะไร แต่ถ้าเกิดว่าเราพิมพ์สำหรับการใช้งานทั่วไป เช่นอาจจะเป็นโปสเตอร์ เป็นโบชัวหรือเป็นบันทึกของเราส่วนตัวนะฮะ ก็เลือกใช้ฟอนต์ที่มันมีหน้าตามาตรฐานดูอ่านง่ายอะไรพวกนี้นะครับ ไทยสารบรรณก็เป็นตัวเลือกที่ดีนะครับ เพราะว่ามันก็คุ้นเคยแล้วก็ตัวอักษรมันค่อนข้างสะอาดเป็นระเบียบนะครับ อันนี้ก็เป็นขั้นตอนของการเลือกใช้ดาวน์โหลดนะครับ แล้วก็ติดตั้งตัวฟอนต์สำหรับการใช้งานนะครับ